มาได้ พี่ตั้มสวัสดีค่ะพี่ตั้มเอ้าออกไปแล้วเหรอแซม แต่งามแต่เหรอ งามแปลกๆ <laughs> ว้าวแต่ขอ ปะสมปะสมปะสมสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอหนูเย็นแป๊บไปอยู่ที่ไหนเนาะ ยินนะครับขอน้ำลดแล้วแซมขอไฟนี้ได้ก่อนเออไฟนี้ดีกว่าสวยว่ะเออเอาไฟนี้ดีกว่า <laughs> อะไรนะชื่อเล่นอะไรชื่อหมิวค่ะแม่ขอสวัสดีค่ะ ใจแซ่บขุนมีนะอู้กำเมืองให้ฟังไปเจ้าได้กะเจ้าปีหน้าโดนตีได้กะเจ้า